ครับ สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้เฮาก็บ่ได้ออกหามิมหาผึ้งเนาะครับ เฮาไปตีผึ้งหลวงมาครับ ผึ้งที่เฮาเพาะเอาไว้นะครับเนาะ ไปเบิ่งสองสามรอบแล้วครับ ผึ้งฮังนี่สูงครับ ง่าโดดๆเลย ก็เลยต้องไปซื้อเซฟตี้มานะครับ สั่งซื้อเซฟตี้ในแอปมาเลย มาตีผึ้งโดยเฉพาะเลยครับ ฮังนี่สูงครับ เอา เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ ผลงาน ตัดหัวน้ำมาครับ นี่ครับ เพิ่งมาฮอดครับ ฮอดบ้านพอดี โอ้ หนัก นี่ครับ หัวน้ำของเฮา โตก็สิหลายแน่นะครับ เพราะว่ามันสูงครับ สูง ง่าโดดๆเลย บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ อันตรายครับ ฮังนี่สูง ง่าโดด ฮังนี่กะซื้อต่อเพิ่นนะครับ ซื้อมาจากนายพรานนำกันนี่แหละครับ เพิ่นขึ้นบ่ได้เนาะ เพิ่นก็เลยเอามาขายให้เฮา เฮาก็ขึ้นได้ เฮาก็ไปเบิ่งสองสามรอบครับ ก็เลยตัดสินใจสั่งเซฟตี้นะครับ ในลาซาด้า ใส่เซฟตี้ครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเนาะ เอามาเบิ่งฮังครับ นี่ครับฮัง ตัวอ่อนก็พอมีอยู่ครับ พอได้ลาบอยู่ครับ ผึ้งหลวง ตัวกะหลายรอบแล้วครับนี่ ฮังก็บ่ใหญ่ปานใดครับ แต่น้ำหวานกะพอได้อยู่ มาลุ้นน้ำหวานกันนะครับ ว่าจะจักขวด น้ำหวานใหญ่อยู่ครับ หนักดีอยู่ ปิดตาอย่างดีเลยครับฮังนี่ มันมานเลยมื้อนี้ ไปตีฮังเดียวเลยก็พอแล้วครับ มิม เพราะว่ามิมเมื่อวานนี้หามากะยังเหลืออยู่นะครับ ตัดหัวน้ำ หัวน้ำก็ยังเหลืออยู่ เอามาเบิ่งเซฟตี้ครับ พามาเบิ่งเซฟตี้ อยู่ในเบาะนี่ครับ นี่ครับเซฟตี้ของเฮา นี่ <laughs> ก็ใช้ได้ดีอยู่ครับ เฮาก็มัดไว้เนาะ ผูกโยงเลย เชือกเส้นหนึ่งมัดเอานี่ใส่แอวครับ เพราะว่าก็ปลอดภัยดีอยู่นะครับ ที่ต้นไม้สูงนะครับนี่ ถึงช่วงนี้มันลมบ่ครับ เฮาก็เลยเซฟเจ้าของก่อนนะครับ ผึ้งก็อยากได้อยู่ อยากได้หัวน้ำมันนะครับเนาะ เฮาก็พรานหาผึ้ง เฮาเห็นแล้วเฮาก็อยากได้แหละครับ จั่งใดหาวิธีเอามันจนได้เอาผึ้งธรรมชาติ เอามาลุ้นนะครับ หัวน้ำจะได้หลายบ่ จะได้พอ 3 ขวดบ่ ผมก็ตีไว้ประมาณ 3 ขวดนี่แหละครับเนี่ย หนักดีอยู่ นี่ แต่เสียดายบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งเนาะครับ ที่แรกว่าจะถ่ายแหละครับ ถ่ายเว้าหน่อยหนึ่งก็หมาก็เห่า รำคาญหมา หมาสองสามตัว <laughs> เห่าเห่าอยู่ เว้าผู้เดียวก็หมาก็เห่า <laughs> เอาครับ งามๆ ครับเพิ่นนี่ น้ำหวานปิดตางามๆ เลย ประมาณ 3 ขวดได้อยู่ครับ ก็ไปขายตลาดคือเก่าแหละครับ ตลาดเฮา ตลาดแถวบ้านนี่ครับ ยังบ่ได้มีการส่งออนไลน์นะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเด้อ เพื่อได้หลายจะได้แจก FC ขาย FC เนาะครับ ขายก็ขายบ่แพงดอกครับ ทุลักทุเลครับ ฮังนี่ ทอยก็ตี ตอกทอยพร้อม หมาก็เห่า <laughs> ผึ้งก็ตอดครับ ตอดอยู่ ตอดมืออยู่ครับ ช่วงนี้ผึ้งฮ้ายอยู่ เอาครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะ ส่ำนี้เนาะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับเด้อ ว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นจะได้อิหยังแหน่ ผึ้งก็เพาะไว้หลายฮังอยู่นะครับ ถ้าฮังไหนถ่ายได้ก็สิถ่ายเบิ่งนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ